ไม่ได้ตามที่ต้องการเราก็เป็นทุกข์ บางอย่างที่ได้ยากและเกือบเป็นไปไม่ได้แต่เราก็ยังอยาก เมื่อเป็นเช่นนี้ความกระวนกระวายใจก็วนเวียนอยู่ไม่สิ้นสุด ทางที่ง่ายกว่าสบายกว่าก็คือกำจัดความอยากนั้นเสีย ความทุกข์ความกระวนกระวายใจก็สิ้นสุดลง แต่ความอยากความต้องการเป็นสิ่งละได้ยากในโลก มนุษย์เกือบทั้งโลกจึงตกเป็นทาสของมัน มันมีรสอร่อยเพียงเล็กน้อยฉาบทาเอาไว้เพื่อให้คนหลงติด เมื่อติดแล้วแนบแน่นอยู่ในใจเสียแล้ว การละการกำจัดนั้นมันยากแสนยาก ต้องใช้กำลังใจอย่างใหญ่หลวงและอุบายวิธีอันแยบคายทำต่อเนื่องกันไปนานๆ ถึงกระนั้นบางคราวก็พ่ายแพ้อีก ใจตกลงมาอีก เป็นทาส